โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Ken Berg ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ และศิลปะการต่อสู้นี้ก็คือ arnis ศิลปะการต่อสู้ซึ่งอันตรายจากฟิลิปปินส์ แน่นอนว่าศิลปะนี้เนี่ยมันจะเน้นเรื่องการใช้อาวุธก่อนมือเปล่านะครับผม แน่นอนว่าอาวุธหลักๆของเขาเนี่ยจะมี อย่างเดียวเลยจริงๆจะมีอีกหลากหลายครับผม แต่ถ้าเราจะพูดในมุมมองที่อาวุธเป็นหลักนะครับผม จริงๆมันจะมีไม้มีด หรืออาวุธอื่นๆอีกมากมาย แต่เราจะมาพูดอาวุธหลักๆของมันนะครับผม นั่นก็คือ เจ้านี่นะครับผม นี่ เนี่ยผม คุณเห็นไหมครับ เจ้านี่เขาเรียกว่า ไม้ arnis ครับผม หรือเขาจะเรียกเป็นชื่อหนึ่งว่า Rattan Stick นะครับผม มีความยาว 60 เซน หรือจะเรียกอีกรูปแบบหนึ่งคือ 28 หรือ 26 นิ้วนะครับผม ไม้จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ จับแบบนี้ผม แต่จริงๆเนี่ย ไม้ arnis เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้ผมเอาไม้พลองมาทำตัดหั่นครึ่งเฉยๆ เพราะว่าผมไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้น แล้วบวกกับว่าผมรู้สึกว่าไม้ arnis มันแบบ มันไม่มีขายในไทยอ่ะ เพราะว่ามันต้องสั่งจากต่างประเทศแล้วผมแบบ รู้สึกว่าเอามาประยุกต์หน่อยก็แล้วกัน เพราะแบบมีไม้พลองอ่ะไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาใช้เป็นประโยชน์ซะเลย โอเค ก็เราพูดถึง อาวุธหลักของมันแล้ว เราจะมาดูเรื่องหลักการการถือนะครับผม และก็ส่วนประกอบของไม้ คนส่วนใหญ่อาจจะงงว่า เอ้ย ไม้มันก็แค่ไม้ มันจะมีส่วนประกอบเหี้ยอะไร ใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็นก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลย อันนี้เนี่ย มันแบ่งเป็น3ส่วนนะครับผม ที่ผมจับอย่างนี้ครับผม นี่3ส่วนของมัน ส่วนที่1คือส่วนโจมตี โจมตีเนี่ยก็คือเราจะใช้ตรงนี้ ประมาณนี้ผม ที่ผมกำตรงเนี้ย มันไว้โจมตี นะผม มันจะไว้โจมตีประมาณนี้ แล้วผม ไม่รู้เห็นไหมนะ ไม่รู้เห็นไหมนะเทค โอเคนะครับผม อย่างแรกเนี่ยก็คือส่วนที่1ที่ผมได้กล่าวไว้ก็คือส่วนของการโจมตีนะครับผม ส่วนหนึ่งตรงนี้ครับผม ตรงนี้คือส่วนไว้โจมตี มันจะเป็นตามประมาณนี้นะครับผม ไม่เห็นหัวคนไม่เป็นไร เอาให้เห็นการตีก็พอ นี่ผม ส่วนหนึ่งตัวตรงนี้ครับผม เนี่ยผม เนี่ย ส่วนหนึ่งมันจะโดนตีตรงนี้ อ๋อ มันติดตรงก่อน ครับผม ผมจะตีให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ก็คือมันจะโดนประมาณโซนตรงเนี้ย ที่ผมกำแล้วก็รวมถึงนิ้วตรงเนี้ย เนี่ยมันจะยาวประมาณนี้ นะครับผม ก็จะเป็นตามอย่างนี้ ส่วนที่2จะเป็นการป้องกันนะครับผม การป้องกันเนี่ย จะอยู่ตัวส่วนกลางนี้ครับผม ปึ๊บ นี่ผม ส่วนกลางนี้ ไม่นับรวมส่วนตัวตี เนี่ยผม จะกันประมาณแบบนี้ ปุ๊บ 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 ครับผม ปุ๊บ ปุ๊บ เหมือนแบบเวลาเราตีปุ๊บ แล้วก็สวนมา สวนมา ปุ๊บ ปุ๊บ หลบ นะครับผม โอเค ส่วนสุดท้ายคือส่วนที่3 ส่วนที่3จะอยู่ตรงท้ายนี่เลยครับผม ท้ายของกระบอก ท้ายของตัวไม้อานิสเนี่ย เพราะว่า มันเป็นไว้ในการทำแบบนี้ครับผม เนี่ยผม เห็นไหมครับ มันเป็นเหมือนคือเชิง hook control แต่ต้องใช้2อัน แบบ สมมติคุณตีแบบนี้สักพักปุ๊บ คุณกันแบบนี้ คุณแบบ ไม้วุบ ปุ๊บ แบบปุ๊บ แล้วเสร็จปุ๊บก็ตีอย่างนี้ ตีแบบ เดี๋ยวดูยากก่อน เอาไปแล้วกัน มันจะเป็นแบบนี้ ปุ๊บ แบบ เหมือน ไม่รู้อะเขาคิดว่าแบบเหมือนมีแขนคู่ต่อสู้ ปุ๊บ ผมจับแบบนี้ ปุ๊บ แล้วก็ กระทุ้ง มันเหมือนเป็นการกระทุ้งแบบ ปุ๊บ แบบ ปุ๊บ ปุ๊บ แบบนี้ครับผม โอเค เรา รู้3ส่วนของอานิสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นการโจมตี 12 ท่านะครับผมของอานิสนะครับผม โอเค ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับผม ฮัลโหล test test ได้ยินปะครับ โอเค ถ้าได้ยินเดี๋ยวสิบอกต่อจากนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องท่าตีพื้นฐานนะครับผม ไม่รู้ว่าเรียกว่าท่าตีพื้นฐานได้ไหมนะ แต่ว่าอันตรายทุกท่าเลย โอเคครับผม มา เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เราจะเริ่มกันเลยดีกว่า จากกูก็ต้องกองกันของมัน ประมาณนี้เห็นไหมครับ เห็นแล้ว ครับผม ท่าที่1คือการตีตรงขมับนั่นเองครับผม 1กับ2เนี่ยจะเป็นการตีตรงขมับ ซึ่งท่าที่1เนี่ยตีตรงขมับซ้ายนะครับผม จะเป็นตามประมาณอย่างนี้ ปึ๊บ ซึ่งแน่นอนว่าไม่เห็นหรอก เพราะว่ามุมกล้องที่ผมมองที่มันมาเนี่ยมันจะเป็นมุมอีกด้านหนึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวคุณดูจากด้านขวาเอาแล้วกันเพราะว่าด้านขวาเนี่ยมันก็เห็นไม่ต่างกันเลย นะครับผมก็มีเรื่องกระทุ้งท้องกับตีตรงกระบาลเนี่ยก็จะเห็นอยู่แล้ว อย่างแรกคือตีขมับซ้ายปึ๊บ ท่าที่สองตีตรงขมับขวา ดูตรงอันที่เป็นด้านขวาก็ได้ครับผม เนี่ยผมตีตรงด้านขวาปุ๊บ ท่าที่สามตีตรงไหล่ซ้ายปุ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ท่าที่สี่ตีตรงไหล่ขวา ปึ๊บ ปึ๊บ ท่าที่ห้ากระทุ้งท้อง จะเป็นประมาณนี้ผม ปึ๊บ ปึ๊บ มันเห็นไหมวะมันดูเหมือนไม่เห็นนะแต่มันปึ๊บ เนี่ยผมมันจะเป็นแบบนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ ครับผม ปึ๊บ โอเคต่อไปท่าที่6เนี่ย จะเป็นการตีที่เอวนะครับผม มาตรงเอวก็เอวซ้ายก็ปึ๊บปึ๊บ เอวขวาปึ๊บ ต่อไปก็ขา ตรงขานี่กูจะทำยังไงดีวะ แป๊บนึงนะคิดไม่ออกเลย อันนี้ครับ เพื่ออะไรวะ โอ้ยยากที่หายเลย ตรงนี้กูหาซื้อกระสอบทรายที่มันยาวๆกว่านี้ดีกว่าไหมเนี่ยเวลาฝึกตีตรงขามันได้ดูได้ชัดด้วย ตรงขาเนี่ยก็จะตี เอาคุณคิดว่าตรงเนี้ย สมมติไอ้นี่คือขาแล้วกันเอาคิดว่าคือตรงนี้คือขาแล้วกันนะ เพราะผมคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงก็ตีตรงขาซ้ายก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปก็ขาขวา ขาขวาก็จะประมาณนี้ผม ปึ๊บ ปึ๊บ สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นยังไม่สุดท้ายสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด ก็คือการแทงที่ลูกกระตานั่นเองครับผม แทงตาซ้ายปึ๊บ ครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ สมมุติว่าตรงนี้เป็นตรงหัวแล้วกันแล้วก็ตรงนี้ลูกกระตา ครับผม ปึ๊บ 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 ส่วนต่อไปก็จะเป็นแทงตาขวาเมื่อกี้แทงตาซ้ายนะเมื่อกี้พูดผิดขอไปด้วย ต่อไปก็เป็นแทงตาขวาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ และสุดท้ายและท้ายสุดนั้นก็คือการตีตรงหัวนั่นเองแบบนี้ ใช่ผมตีตรงหัวแบบนี้ ซึ่งจากที่ผมพูดมาถึง12ท่าเนี่ยผมว่ายังไงอ่ะคนแม่งก็จะใช้ท่า12เป็นหลักอยู่แล้วก็คือการเอาไม้แค่ตีหัวป้องให้มันจบไปเลย แต่ว่า ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ได้ผิดครับแต่ถ้าพูดในเชิงด้านกีฬาด้วยนะเพราะว่ากีฬาบางทีเนี่ยมันก็ต้องตีหลายส่วน นะครับผม ก็อาจจะมีทั้งการตีตรงเอวตรงแขนไหล่เป็นปกติเพราะว่าการแข่งแบบด้านกีฬาเนี่ยมันไม่ได้ว่าแค่โจมตีที่หัวแล้วมันจะช่วยเสมอไป อันนี้ผมพูดในมุมมองของด้านกีฬานะเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีการแข่งด้วยนะการแข่ง arnis เนี่ยที่จะเป็นแบบ เหมือนเคนโดเจ็บไหมเหี้ยนะ คือมันจะเหมือนคล้ายเคนโดแต่ว่าเป็นกระบองแบบนี้ แต่มันไม่ใช่แบบนี้นะแต่มันเป็นกระบองเหมือนกันแต่แค่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นสีแล้วก็น่าจะเป็น ผมไม่รู้ว่าตัวไม้มันเป็นอะไรนะแต่ผมรู้สึกเหมือนพลาสติกไหมวะถ้าจำไม่ผิดไม่น่าจะใช่ไม้แข็งหรอกมันไม่ใช่ไม้แบบนี้เพราะว่า ในการแข่งแบบกีฬาเนี่ยมันอันตรายเกินไปก็ไม่ดี แต่ผมว่าเคนโดเขาก็ไม่ได้อันตรายมากนะเพราะว่าดาบที่เขาใช้มันเป็นเหมือนดาบที่ทำจาก ไอ้เส้นไม้ไผ่แล้วมันมาพันรวมกัน ทำพันรวมกันให้เป็นดาบเฉยๆ ผมอาจจะทำประวัติเคนโดก็ด้วยก็ได้นะแต่ว่าอีกนาน เพราะว่าผมทำ list ไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะทำอะไรไว้ก่อน รอชมได้เลย นะครับผม แต่ส่วนในเรื่องของกีฬาเนี่ยเราจบไปแล้วนะแต่ว่าต่อไปจะเป็นส่วนเรื่องของการป้องกันตัวซึ่งผมมองว่าป้องกันตัวเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะเลือกท่า12เป็นท่าเริ่มในการตีก่อน ซึ่งมันไม่ผิด แถมมันก็ใช้ได้ผลเหมือนกัน คือมันใช้ได้คือไอการตี12ท่าที่ผมได้ทำมาได้เสนอมาเนี่ย มันใช้ได้หมดตีเร็วหมดเลยแต่แน่นอนว่ามันอันตราย ผมก็ไม่แนะนำนะว่าจะเอาไปหาเรื่องใครก็ไม่ควรนะ คือมันไม่ควรแล้วแหละ แต่แบบที่ผม มาทำเนี่ยเพราะว่าแบบเป็นเชิงวิทยาการความรู้เพราะว่าไอ้กีฬาประเภทนี้หรือว่าศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้มันเป็น เฉพาะกลุ่มหรือแทบจะเรียกว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักเลยก็ยังได้ จะเรียกว่าไม่รู้จักก็ไม่เชิงแต่แบบมันไม่นิยมมากกว่ามันไม่นิยมในไทยเราแต่มันนิยมในฟิลิปปินส์ แค่นั้นเอง ครับผม โอเคเราพูดในมุมมองพวกนี้แล้วก็ มาส่วนในเรื่องของข้อสำคัญในการฝึกarnisนะครับผม แน่นอนว่าสิ่งที่คุณจะต้องฝึก เป็นอย่างแรกเลยก็คือเรื่องตรงนี้ครับผมข้อมือ เนี่ยจำเป็นสุดแล้ว จริงมันไม่มีสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นมากกว่านี้แล้วล่ะเพราะว่าข้อมือเนี่ยคุณจะต้องเหวี่ยงอาวุธจากขวา กลับซ้ายการป้องกันคือมันต้องฝึกตีปึ๊บปั๊บปึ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 ๊บ ปึ๊บปึ๊บอะไรประมาณนี้ นะครับผม ก็ฝึกไว้เป็นสำคัญ แล้วก็ฝึกเรื่องการใช้ขาด้วยบางทีแบบ เวลาไว้หลบไว้หลีกเวลาแบบเดินแบบเบี่ยงหลบปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ยแบบผมปุ๊บ ไม่รู้เห็นไหมนะแบบ ครับผมก็ประมาณนี้ แล้วก็ฝึกเรื่องการป้องกันด้วย เพราะว่ามันฝึกการป้องกันแบบนี้ ฝึกการยกการ์ดให้มากันแบบตีด้านล่าง กันจากด้านล่าง กันจากด้านบน แบบนี้ นะครับผม เหนื่อย ไม่ได้วอร์มมาด้วยแหละ คือจริงๆมันต้องวอร์มก่อนนะ แต่ว่าแบบผมมาทำเลย มันก็เลยแบบดูแปลกๆไปบ้างก็ขออภัยด้วย นะครับผม แล้วผมอยากบอกนิดนึงนะว่าคลิปที่ผมทำในครั้งนี้ก็ ไม่ได้มีจุดประสงค์ไว้ในการอะไร ไม่ได้แบบ สอนให้คนออกไปตีกันนะ แค่สอนไว้เพื่อป้องกันตัว คือป้องกันตัวกับคำว่าออกไปหาเรื่องมันต่างกันนะ ผมว่าคนก็รู้กันแหละว่ามันต่างกันยังไง โอ้ยเหนื่อย หายใจบ่ทัน ก็ฝึกอยู่แหละ แต่แบบก็ ไม่ได้คิดว่าจะมาทำคลิปแบบจริงๆจังๆแบบนี้ นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ส่วนกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดหน่อยก็ดีนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม